คุณเคยไปสรุปเข้มไหม คุณรู้จักสรุปเข้มดีแค่ไหน
คุ้มมากๆ คือไม่เสียดายเวลาไม่เสียดายค่าเดินทางไม่เสียดายอะไรทั้งหมดที่ไปทั้ง6วัน
พี่ทุกคนตั้งใจทำเพื่อพวกเราโดยไม่ได้หวังอะไรไงครับ
ประทับใจตอนสุดท้ายอะค่ะ ซึ้งมากเกือบจะร้องไห้
ไม่เหมือนโครงการอื่นนะครับ มันเป็นการติวที่เครียดอะครับ แต่ถ้าเป็นของพี่เนี่ย มันก็จะเป็นการติวที่แบบสนุกอะครับ ทุกคน happy ลันลากันหมด
ก็คือผมก็อยากเห็นทุกคนบินได้ครับ
ทุกความทรงจำเหล่านั้นกำลังหวนกลับมาอีกครั้ง เข้มข้นทุกเนื้อหา
You just answer, "I'm fine, thank you, and you?" And on the third day, again.
ครบเครื่องทุกความฮา
คุณพิสิทธิ์ลงมาค่ะ นะคะ กรุณาสำรวจนะคะของตัวเอง
อบอุ่นทุกความรู้สึก
อยากให้เธอได้ทำเหมือนกัน ขอบคุณมากค่ะ เก็บทุกวันที่ดีเอาไว้
อิ่มเอมทุกความมัน
ให้เธอสอบผ่านฝ่าด่านชีวิตนี้ไปให้ได้
สูงสูงหน่อย
ร้อยรัดทุกความผูกพัน รวมทุกฝันคนพันแอด
คุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด